ผมเองสั่งมาใช้เนี่ย 1 ปีแล้วก็ยังใช้ได้ ถือว่าโอเคมากนะครับ คุ้มมากในราคา 400 กว่าบาท ตัวนี้เป็นไฟโซล่าเซลล์ขนาด 50 วัตต์ แต่เป็นรุ่นซีรีส์ F นะครับ MDSLT 27-50F นะครับ ที่ผมใช้มา ผมคิดว่ามันเป็นไฟโซล่าเซลล์ที่ใช้งานแล้วโอเคสำหรับชาวบ้านนะครับ ที่เน้นแบบราคาประหยัดนะครับ ความสูงติดได้ถึง 3 เมตร แล้วก็ในเคสที่ราคาไม่ได้แพงมาก ราคา 400 กว่าบาทเนี่ย 1 ปีถือว่าโอเคแล้ว และอย่างมันเป็นแบบสว่างค้างด้วย ผมชอบตรงนี้นะครับ จุดติดตั้งเนี่ยมันเป็น all in one ครับ แผงโซลาร์เซลล์อยู่ตรงนี้ แล้วก็โคมไฟอยู่ติดกับตัวของมันเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราเอาไปติดตั้งเนี่ย เราติดตั้งนอกบ้าน ข้างๆบ้าน จุดติดตั้งเนี่ยควรได้รับแสงแดดดีทั้งวัน มันก็จะใช้ได้ดี ผมใช้มารุ่นใหม่ๆ ตอนเนี้ยยังไม่ได้ตอบโจทย์เท่ารุ่นพวกนี้ ถ้าพูดถึงราคาแบบไม่เกิน 500 บาท 50 วัตต์ 50F ยังใช้ได้อยู่ แล้วก็ทุกวันนี้ผมเองก็เอามาติดเรื่อยๆนะครับ มันไม่ได้เป็นรุ่นใหม่นะ แต่ว่าใช้แล้วมันประทับใจนะครับ พี่ท่านนี้ก็สั่งไปหลายตัวเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณมากที่อุดหนุนผ่านตะกร้าบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนของร้าน XML Solar เนาะ เขาประกันให้ด้วย 1 ปีนะครับ วิธีเราใช้งานนะ เราเปิดระบบตรงนี้ 1 ครั้งไฟจะให้ความสว่างขึ้นเลยนะครับ ไม่ว่ากลางวันกลางคืน แต่กลางวันเขาจะดับลงจากนั้น ซีรีส์ F ดับช้าหน่อยประมาณ 1-2 นาทีไม่ต้องกังวล เราหาเสาตั้งแล้วก็แนบติดแบบนี้ได้เลย ติดข้างเชิงชายบ้าน ทางเข้าบ้าน ทางเข้าสวนข้างบ้านนะครับ โคกหนองนาต่างๆ ใช้ได้หมดเลย ขอให้จุดที่เราติดตั้งเนี่ยมันได้รับแดดดีทั้งวันหน่อย ความสว่างมันจะค่อยๆลดลงครับ แต่มันไม่ใช่เซ็นเซอร์ชอบตรงนี้อีกนะครับ มันมี 50 วัตต์และ 50F พี่นะครับ ตัวนี้ 50F ความสว่างจะสว่างมากกว่า 50 วัตต์อยู่ขึ้นมาเล็กน้อย ใครที่สนใจตามที่ตะกร้าซ้ายมือใต้คลิปได้เลยครับ